ขออนุญาตครับ
อ่าฮะ
ผมมาใหม่เพิ่งมาครั้งแรกครับ
อืม
เห็นอาจารย์ตอบญาติโยมในทุกข้องเลยสงสัยคืออาจารย์คือใครอะครับ
ก็คนธรรมดา คนธรรมดาที่พอมีสุตตะ กับเขาบ้าง นะ เราตอบได้เพราะเรามีสุตตะไง
คือผมไปหลายวัดอะผมถามว่า คือใครเขาบอกผมก็บอกเขาบอกว่าเขาเป็นภิกษุ
อืม
บอกภิกษุผมเห็นอยู่ว่าผมจีวรผมรู้แล้วว่าเป็นภิกษุ
อ่าฮะ
ผมก็ถามว่าไม่ค่อยมีใครก็มาตอบแล้วผมถามเขาว่า
อ่า
แล้วพอเป็นภิกษุแล้วมาบวชเนี่ยบวชเพื่ออะไร
อืม
เขาก็เงียบเขาบางคนก็บอกว่าตอบแทนบุญคุณพ่อแม่อะไรเงี้ยผมก็ถามกี่ที่กี่ที่เขาก็ตอบประมาณนี้ผมก็เลย
อย่างคำตอบพวกนี้พระเจ้าตอบไว้หมดแล้ว ว่าบวชมาเพื่ออะไร เพราะมันจะมีปริพาชกมาคอยถาม อันเนี้ยมาบวชในสำนักพระผู้มีพระภาค บวชมาเพื่ออะไร นะ พี่กูก็งงกันนะแล้วบวชทำอะไรใช่ไหม ตอบยากกันนะคำถามพื้นๆเนี่ย มาวัดนาทำไม ใช่ไหม ตอบไม่ออกเลย ใช่ไหม นั้น เราต้องรู้นะเรามาที่นี่ทำอะไรใช่ไหม ดังนั้น พระศาสดาก็บอกว่าถ้าเขาถามอย่างเงี้ยให้เธอตอบอย่างนี้นะ เราบวชมาเพื่อรอบรู้ซึ่งทุกข์ ปริพาชกไม่พอนะถามแล้วไอ้ทุกข์ของท่านคืออะไร เจอถามต่ออีก
ผมกำลังจะถาม
ใช่ไหม พระศาสดาบอกว่าถ้าเขาถามต่ออย่างเนี้ย ให้ตอบว่า เราบวชมาเพื่อรอบรู้ซึ่งทุกข์ใช่ไหม แล้วทุกข์คืออะไรก็ให้ตอบว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นทุกข์ เราบวชมาเพื่อรอบรู้ซึ่ง ตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งเป็นทุกข์นั้น มารอบรู้เนี่ย อายตนะทั้งหมดเนี่ย เพราะเรากำลังได้มันมาไง แล้วเรากำลังคลองมันอยู่ คลองด้วยความเป็นตัวตนว่าตาของฉันหูของฉันจมูกของฉันเนี่ย แต่ฉันเนี่ยต้องแตกสลายจะทำยังไงอ่ะฉันกำลังแตกสลายไง นี่แหละ เรากำลังมารอบรู้ตรงนี้ เนี่ยหลักการเลย ถ้าปริพาชกเดรัจฉีถามเธออย่างเนี้ย ให้เธอตอบเขาอย่างนี้ เป็นคำตอบมาตรฐานเลย ผู้เจ้าทรง ตรัสสอนด้วยพระองค์เองเลย เห็นนะ พอเข้าใจเนาะ
นะครับผมหาเจอแล้ว
ใช่
คือ คือผม คือยังไงคือแบบผมอยู่ดีผมก็รู้สึก เบื่อ
อืม
อย่างเช่นวันเนี้ยก็คือผมก็ไม่ได้แต่ผมก็คือผมก็ขับรถเล่นของผมมาเรื่อย
อืมเบื่อดีนะเนี่ยเบื่อดีเบื่ออย่างเงี้ยเบื่อดีใช่ไหม
ๆแล้ว ผมมากินผมหิว ผมก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยวข้างหน้า
อ่าฮะ อ่า
ตรงเนี้ยครับแล้วผมก็เห็นคนก็เดินเข้าออกตรงเนี้ยเยอะผมก็เลยถามแม่ค้าเขามีงานอะไรกันคนเลยเข้าออกกันเยอะ
อ๋อ หลง หลงทางมาถูกแท้ สร้างเหตุมาดี สเปะสปะขับรถก็สเปะสปะ
แล้วเขา ก็เลยบอกว่าอ๋อที่เนี่ยมันเป็นวัดผมวัดอะไรผมไม่เห็นมี ยอดเมนยอดอะไรไม่เห็นมีศาลไว้ไม่เห็นมีแบบสิ่งปลูกสร้างไว้สวยเห็นไม่มีแต่ป่าเขาบอกเป็นวัดจริงๆเขาบอกเป็นวัดแบบวัดป่าปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เขาบอกก็ลองแวะเข้ามาดูสิอะไรเงี้ยผมก็เลยลองเลี้ยวเข้ามา
ก็เลยถามเลยว่าท่านเป็นใคร เหมือนยสกุลบุตรเลยนะ ลูกคนรวย ไม่รู้จะทำอะไรที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอเดินมันสเปะสปะเข้าป่านี้ไปเลย เจอผู้เจ้าพอดีใช่ไหม ผู้เจ้าก็เลยสวนไปที่นี่ไม่วุ่นวายหนอที่นี่ไม่ขัดข้องหนอ ตอบแปลกนะ มาฟังหน่อยสิเป็นยังไงใช่ไหม บรรลุธรรมจนได้นะ
ผมไม่ถามนะครับผมคงเลยป่านนี้คงเลยไปไหนแล้ว
อ๋อ ไม่ได้ตั้งใจจะมาเลยใช่ไหม
ผมว่า ผมก็ผมเบื่อคือผมเบื่อผมก็เลยขับรถผมมาเรื่อยๆก็ไม่ได้บอกที่บ้านอะไรก็ตื่นเพราะเมื่อคืนคือผมเที่ยว
อืม
ผับกลับมาถึงบ้านตี 4
อ๋อ
แล้ว แล้ว เราเพิ่งตื่นแล้วก็เพิ่งตื่นมาตอน10 โมงกว่า10 โมงครึ่งเกือบ11 โมงแล้วก็ไม่มีใครอยู่บ้านแล้วก็
อ่าฮะ
เบื่อเบื่อเซ็งๆก็เลยสตาร์ทรถออกมาขับมาเรื่อยเปื่อย
เลย
ไม่มีจุดหมายออกมาเรื่อยๆก็คิดมันไม่รู้จะไปไหนครับมันเบื่อ
อ่าฮะ กรรมจัดสรรจริงๆเนี่ยมันไม่มีอะไรตอบได้เลยนอกจากกรรมมันจัดสรรเนี่ย
พอผมเที่ยวไปกับเพื่อนๆ
นะ
เพื่อนๆมันก็เต้นกินเหล้าสนุกกันผมมานั่งเฉยผมก็ มันทำไมไม่สนุกกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็เป็น แล้วก็คิดแบบทั้งขณะที่แบบเพื่อนรอบตัวผมเต้นสนุกไปจีบสาวไปอะไรไป
อืม
ใช่ผมเหมือนแบบผมเป็นทุกข์อ่ะ
อืม
ผมแบบผมไม่สนุก
อืม
แล้วผมแบบเหมือนเป็นแล้วแบบขากลับก็เป็นภาระผมอีกมันกลับก็ไม่ไหวบางผมก็ต้องแบก
ใช่ต้องขับไปส่งเขาอีกนะ
ต้องแบกต้องขับไปส่ง
อืม
บางทีก็อ้วกมั่งก็เปิดกระจกครับให้มันเอาหัวพาดคอมาข้างนอกอย่างเดียวเลย
อ่า
รถผมเปิดหมด
อ่า
แล้วเวลา แล้วก็มีพี่กับน้องเขาก็ ไปเที่ยวแบบ พวกบรรยากาศอะไรพวกน้ำตกทะเลภูเขาอะไรผมก็ไป
อืม
มันก็แบบ มันเหมือนจะสุขอะครับแต่อาจารย์แต่ว่ามันก็เหมือนแบบมันก็ไม่สุขอีกอะมันก็เหมือนแบบ
อืม เพิ่นเว้าซื่อๆดีเนาะ
ยังไง บอกไม่ถูกอาจารย์
ไม่มีสคริปต์เว้าซื่อๆดี
ครับเนี่ยมันเหมือนจะสุขแต่มันก็ไม่สุขมันก็สุขไปสักพักหนึ่ง ผมก็ ทุกข์อีกก็คิดอีกว่าแล้วต่อไปจะไปเที่ยวที่ไหนอีก ก็ต้องมานั่ง
อืม
search หา
อืม
ก็บางทีก็เถียงกับพี่อีกเอาที่ห้องนี่แพงนี่เช่านี่แพงอีกก็เถียงกันอีกทะเลาะกันอีก
อืม
ก็เลยเบื่อ ทั้งที่แบบชีวิตมันก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรไม่ได้อะไร
อืมโอ้นี่โซซัสโซเซมาอะไรนะเนี่ย
ภาระ ภาระอะไรก็ไม่มีก็ งงว่า แล้วแบบ คือแบบ เราจะเอาอะไรกับชีวิตดีอ่ะ
อ่า นะ
เกิดมาแบบ เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วแบบควรจะมองหาอะไร
อืม อืม
จะทำอะไรดีที่มันแบบให้มันคุ้ม
คือมันก็เหมือนกับมันก็ได้หมดอะเนาะ ไปเที่ยวไปอะไรก็ได้แล้วก็ พอได้ไปได้มามันเริ่มงงๆอ่ะ เออจะเอาตกลงจะเอาอะไรอะไรยังไงนะ
ครับ
อืม
เพราะที่บ้าน
มัน
พ่อแม่ก็ดี
อืม
ไม่ได้ดุด่าว่าอะไรเหมือนจะตามใจด้วยพี่น้องก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรก็ฟังเราเพราะผมเป็นพี่คนโต
อืม อ่าฮะ
น้องก็ฟังหมด
อืม
งานก็ ดีก็ มันก็ดีหมดแหละครับแต่ผมไม่รู้ว่าผมเบื่อผม
อืม ไอ้จะบวชก็กำลังยังไม่พอ
บวชก็บวชไปแล้วครับแต่ว่าบวชแถวบ้านบวชพรรษาเดียวแต่บวชตอนนั้นเขาก็
อ่า
คือเหมือนแบบพ่อแม่บอกขอให้บวชตอบแทนบุญคุณให้เขาหน่อย
อ่า
ผมก็เลยถามว่าตกลงแล้วเขาบวชกันเพื่ออะไรผมถามอาจารย์เมื่อกี้ไงบวชเพื่ออะไร
อืม อืม
อาจารย์ก็ตอบผมแล้วก็
อืม
กระจ่างแล้วครับ
อืมอืมอืม
ใช่ ก็เลย แล้วเราควรจะศึกษาอะไรควรจะหาอะไร อะไรที่ทำแล้ว มันไม่ต้องทุกข์ ทุกข์ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องทุกข์ใจอะครับ
ก็เนี่ยเอาวอร์มไปก่อนคฤหัสถ์ชั้นเลิศ ดีไหม แจกเลยแจกเลยสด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  นะ คฤหัสถ์ชั้นเลิศ นะ ยังไม่อยากรีบให้เบื่อมากนะ เอาเป็นฆราวาสชั้นเลิศไปก่อน แหมแล้วมากำลังคุยเรื่องนิพพานกันด้วยนะ
กระชากอารมณ์น่าดูครับ โอกาสครับพระอาจารย์บวชตอนอายุ30น้องเขาก็อายุ30พอดีครับ
แล้วโอ้ นะเหมาะเลย
10ใช่ไหม
ย่าง31ครับ
อ๋อ30พอดีเหรอตอนนี้ อ๋อ พระพุทธเจ้าบวชตอนอายุ29 30หย่อนหนึ่งโดยวัย
เพราะตอนที่แรกที่อาจารย์อธิบายมาผมไม่เข้าใจครับเพราะผม ไม่รู้เรื่องอะไรผมก็งง
ไม่เคยอ่านมาไม่เคยฟังมาก็ไม่เป็นไรหรอกฟังไปก่อน นะ ฟังไปเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆ เก็บไปได้ทีนิดทีนิดนะ ดูแล้วเหมือนยัสสกุลบุตรเลย นะสเปะสปะมาไปนะ